มือถือจอพับรุ่นใหม่จาก Oppo มาแล้วครับกับ Oppo Find N5 รอบนี้เขาชูจุดเด่นว่านี่คือมือถือจอพับที่บางที่สุดเท่าที่เคยมีมา และที่น่าสนใจคือกันน้ำกันฝุ่นได้ที่ IPX9 เครื่องแรกของโลกอีกด้วยครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ Oppo Find N3 Series ทำผลงานออกมาได้น่าประทับใจกับการอัปเกรดจากตอน Find N2 ได้ค่อนข้างพอสมควรทั้ง Find N3 Flip แล้วก็ Find N3 ที่เป็นแบบจอโฟลทั้ง 2 รุ่นดังกล่าวขนความเทพมาใส่แบบจัดหนักจัดเต็มจนทำให้ยอดขายนะเวลานั้นหลายหลายหลายคนมองว่าเอ๊ะยอดขายตกหรือเปล่าไม่ได้ตกครับ ก็คือขายได้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ เพียงแต่ว่าความฮิตความนิยมเนี่ยอาจจะลดลงไปบ้าง แต่ไม่น่าเชื่อว่าทั้ง Find N3 Flip และ Find N3 เนี่ยสามารถยืนระยะวางขายในช่วงปีที่แล้วได้อย่างสวยงามเลย ซึ่งก็มีไม่เพียงไม่กี่รุ่นนะฮะที่ Oppo ทำได้ อาจจะเป็นเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย Oppo เขาไม่ได้เปิดตัวมือถือจอพับรุ่นใหม่ พอมาปีนี้เลยจัดหนักจัดเต็มประกาศว่า Find N5 Flip ไม่เปิดแต่ตัว Fold มาแล้วครับกับ Oppo Find N5 จุดเด่นที่หลายคนน่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของตัวเครื่องครับที่มีความบางและเบาโดยกางออกมาเนี่ยความบางจะอยู่ที่ประมาณ 4.21 มิลลิเมตรแต่ถ้าเกิดเมื่อพับเข้ามาเนี่ยจะอยู่ที่ 93 มิลลิเมตรซึ่งถือได้ว่าทำความบางกว่า Find N3 ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ซึ่งจุดนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบกันเพราะว่าแน่นอนครับเมื่อตัวเครื่องบางทุกอย่างก็ต้องบางไปด้วยแต่ถามว่ารอยพับเนี่ยยังคงเป็นปัญหาเหมือนกับเจนกันก่อนไหมถ้า Find N3 ทำได้ว่ารอยพับไม่มี ตัวนี้ก็รอยพับไม่มีเช่นกันเขาว่ากันว่าเขาใส่เทคโนโลยีใหม่ที่จะช่วยให้ลดการมีรอยพับค่อนข้างมาก ก็คือพูดง่ายๆว่าลดรอยพับเยอะพอสมควรกว่าตอน Find N3 อีก และหากนำมาเปรียบเทียบกันจะเห็นได้ว่า Honor Magic V3 ซึ่งเป็นแชมป์ความบางในปัจจุบันเมื่อกางออกมาจะหนาอยู่ที่ประมาณ 4.35 มิลลิเมตรและเมื่อพับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9.3 มิลลิเมตรตอนนั้นถือว่าบางเฉียบสุดๆครับ ในขณะที่ Samsung Galaxy Z Fold 6 ตอนกางจะอยู่ที่ 5.6 มิลลิเมตรและตอนพับได้จะอยู่ที่ 12.1 มิลลิเมตรอ่ะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วว่า ข้อดีของตัวนี้ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความบางลงเนี่ยมันอยู่ที่ระบบบานพับใหม่ครับ Titanium Flex Hinge ที่มีขนาดเล็กกว่าบานพับของ Find N3 ถึง 26%แต่ยังคงความแข็งแกร่งที่มากขึ้นโดยการใช้แผงปีกไทเทเนียม 3 มิติที่ซับซ้อนและวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมกันเพื่อช่วยให้ Find N5 เนี่ยมีน้ำหนักลดลงเหลือเพียง 229 กรัม ซึ่งถือได้ว่าทำรีดน้ำหนักออกมาได้ค่อนข้างเบากว่าเดิม เบากว่า Find N3 ซะอีกนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ความบางและเบาเท่านั้น Oppo Find N5 ยังมีมาตรฐานกันน้ำในระดับ IPX6 IPX8 และ IPX9 เป็นมาตรฐานแรกของโลกสำหรับสมาร์ทโฟนจอพับได้ นั่นก็หมายความว่าตัวเครื่องสามารถทนต่อแรงดันน้ำจากน้ำร้อนและการจมน้ำได้ ซึ่งโครงสร้างของตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมซีรีส์ 7000 อีกด้วยโอ้ไม่ธรรมดาเลย บานพับใหม่นี้ยังช่วยแก้ปัญหารอยพับบนแผงหน้าจอหลักที่ได้เป็นอย่างดี โดยทาง Oppo เลือกใช้หน้าจอหลัก LTPO OLED ขนาด 8.1 นิ้ว มาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus และอัตรา refresh rate ปรับได้ที่1ต่อ 120 Hz ก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่า Adaptive Sync ที่หลายคนคุ้นเคยกันดี ส่วนแผงหน้าจอมีอัตราส่วนอยู่ที่ 9 ต่อ 9 ต่อ 9 ที่เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างแปลกพอสมควรนะครับ แต่ความสว่างสูงสุดนั้นให้มาถึง 2,100 นิต ส่วนหน้าจอด้านนอกครับเป็นชนิดเดียวกันนั่นก็คือ LTPO OLED ขนาด 6.62 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เหมือนกัน อัตรา refresh rate ก็ปรับได้เหมือนกัน 1 ต่อ 120 Hz ส่วนแผงหน้าจอจะมีอัตราส่วนพับอยู่ที่ 20 ต่อ 7 ต่อ 9 และความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,450 นิต ทั้งสองหน้าจอรองรับปากกา Oppo Pen ซึ่งจำหน่ายแยกต่างหากส่วนบ้านเราถามว่าจะมีวางขายไหม อันนี้ต้องติดตามนะครับ ด้านสเปคกล้องชุดหลังของ Oppo Find N5 หลายคนอาจจะตกใจว่า เอ๊ะ เลนส์ Ultra Wide ทำไมถึงได้ 8 ล้านพิกเซลคำตอบคือมันทำให้ตัวเครื่องบางลงใช่ไหม ดังนั้นเรื่องของชุดกล้องหลังถามว่ามันให้ความสำคัญไหมคำตอบคืออาจจะให้ความสำคัญน้อยกว่าตอน Find N3 ซึ่งตอน Find N3 ที่ถือว่าใส่สุดเต็มที่แล้ว แต่ใน Find N5 เนี่ยอาจมีความ nerf ลงมานิดนึง แต่ใน nerf ในที่นี้คือเขาใส่สิ่งที่ทดแทนเข้ามานั่นคือระบบ Auto Focus เซนเซอร์ IMX 335 หรือ 355 ที่หลายคนจะคุ้นเคยกันดีเนี่ย มีทั้งคนชอบกับไม่ชอบบ้าง แต่คราวนี้พอมี Auto Focus ใส่เข้ามา เชื่อว่าหลายคนน่าจะให้อภัยกันได้แล้วนะครับ ส่วนสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นคือเลนส์หลักกับเลนส์ periscope ครับ ความละเอียดเท่ากันอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล โดยเลนส์หลักใช้เซนเซอร์ของ Sony Lytia LYT 700 ที่มีระยะโฟกัสเทียบเท่า 21 มิลลิเมตรพร้อมกันสั่น OIS ส่วนเลนส์ periscope ครับจะอยู่ที่เทียบเท่า 70 มิลลิเมตรโดยการใช้เซ็นเซอร์ Samsung ISOCELL JN5 พร้อมซูม Optical 3 เท่า และซูมได้ไกลสุดร่วมถึง 120 เท่าด้วยนะครับ ซึ่งความน่าสนใจคือทั้ง 3 เลนส์ตัวนี้ยังคงประมวลผลที่พัฒนาร่วมกับทาง Hasselblad เหมือนเดิม รวมถึงฟิลเตอร์กล้องฟิล์มที่หลายคนชื่นชอบกันก็มีมาให้ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ส่วนกล้องหน้าทั้งจอนอกกับจอด้านใน 8 ล้านพิกเซลเท่ากันครับ จากเดิมให้มาอยู่ที่ 20 32 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องไฟหน้ามาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Elite บนสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตร ที่มี RAM 16 GB และหน่วยความจำ storage ภายในก็คือ 512 GB หัวอ่านเป็น LPDDR5X และ UFS 4.0 ซึ่งเป็นตัวเลือกเดียวสำหรับรุ่นที่จำหน่ายนอกประเทศจีน นั่นหมายความว่า global version ตรงนี้มีชื่อไทยเข้าขายด้วยนะครับ แบตเตอรี่ให้มามากถึง 5,600 มิลลิแอมเป็นแบบแบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอน ก็คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยบางลงกว่าเดิมทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้น รองรับการชาร์จไร้สายแบบ AirVOOC 50 วัตต์ และแบบมีสาย Supervooc อยู่ที่ 80 วัตต์ ระบบปฏิบัติการมาพร้อมกับ ColorOS 15 ที่เป็น based on Android 15 มาพร้อมกับฟีเจอร์ AI จากทาง Oppo แล้วก็ Google ที่ใส่มาแบบจัดเต็มจัดหนัก ไม่แพ้กันกับ Oppo Find X Series ที่เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองครับ ที่สำคัญ Oppo เขาสัญญาว่าจะอัปเดตเวอร์ชัน Android เป็นเวลา 4 ปี และ patch ความปลอดภัยเป็นเวลา 6 ปี และที่สำคัญเริ่มกับเวอร์ชันที่ขายในไทย จะไม่มีแอปเจ้าปัญหาใส่มาใน ROM แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าใช้อย่างสบายใจและปลอดภัย 100%แน่นอนครับ โดย Oppo Find 5 มีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันนั่นคือสี Cosmic Black Misty White และ Dusk Purple โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศจีนกันก่อน โดยราคาจะอยู่ที่ 2,499 ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ 62,900 บาท เริ่มพรีออเดอร์ได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ นี่คือในส่วนของที่จีนนะครับ ส่วนของประเทศไทยตอนนี้มีลุ้นนะครับ มีลุ้นแน่นอนก็คือจะเข้าขายในไทยเมื่อไหร่ ต้องติดตามกัน เพราะตอนนี้หลายๆคนรอลุ้นนะครับว่า Oppo Find 5 เนี่ย เมื่อเข้ามาในไทยเนี่ย จะทำราคาไว้เท่าไหร่ เพราะในเมื่อบางอย่างอัพสเปคดีขึ้น และบางอย่างถูก nerf ลงมา หลายคนถามว่าชอบไหม ก็มีทั้งชอบกับไม่ชอบ เพราะฉะนั้นรอลุ้นกันนะครับว่าราคาค่าตัวของ Oppo Find 5 ถ้าเข้ามาในไทยเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ต้องติดตามกันเร็วๆนี้ครับ